อ้วน เป็นไงอ้วน ไหน ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิลูก เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ เป็น อีเหยินน่ะ ปากเหยินนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ เป็นเหยินนะครับ นี่ครับ ให้ดูว่าวันนี้ ก็เดี๋ยว รอหมอผ่าตัดวันพฤหัสนะครับ ต้องเข้าไปคุยเรื่อง เอ่อ ว่าจะผ่าตัดยังไงอะไรยังไงครับ ก็ตอนนี้ก็ ค่าเลือดเขาต่ำ ก็เลยให้กินยาบำรุงเลือดด้วย ผลเลือดออกมาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ค่าตับค่าไตก็ปกติ แต่ว่ามี ค่าเม็ดเลือดขาวสูง ก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ เม็ด เอ่อ เม็ดเลือด เลือดแดงจาง ก็ต้องให้กินยาบำรุงเลือดไปก่อน แล้วเดี๋ยววันพฤหัส จะต้องให้หมอผ่าตัดเขาดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีวิธีการรักษายังไง แล้วก็ผ่าตัดยังไงนะครับ ก็ เนี่ยครับ อันนี้ กินข้าวไปแล้วครับ แล้วก็ ให้กินยาบำรุง เลือดไปแล้ว แต่วันนี้ เลือดไม่ได้ออกมานะครับ ก็พอออกมาแล้วก็ห้ามเลือด นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตอนนี้ นี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อเข้าใหม่แล้วครับ เป็นเหยิน เหยินน้อย นะครับ นอนครับ ยังอ้วนอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ ไหนดูหน้าสิ ไหน ดูหน้ากัน นะครับ นอน นะครับ ฟันก็จะเหยินออกมาหน่อย นะครับ นี่ครับ ให้ดูครับว่า มันบวมแบบนี้ นี่ครับตรงนี้ นี่ครับ ก็ มาอัปเดตอาการนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยววันพฤหัสผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับว่า ว่าจะต้อง หมอจะให้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ ดูโดยรวมไปก่อน เนี่ยครับ ปากเขาจะเบี้ยวนิดนึง เขาหายใจเขาจะหายใจลำบาก เพราะว่าตรงนี้มันดันขึ้นมา เนี่ยครับ ตรงช่วงนี้มันดันขึ้นมา มันก็เลยหายใจลำบาก หายใจได้ข้างเดียว นะครับ ไหนดูลูก ไหนดูหน้าก่อน นี่ครับ เออมอง เออมองมองนะมอง มองกล้องให้ลูก ไหน บอกดิบอก เอฟ ซี ดิลูก เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไหนดิ นะครับ ก็นี่เขานอนเขาจะ หายใจลำบากนิดนึง ครับโดยรวมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อ้วน เหยินชื่อเหยินแล้วกันนะ ปากเหยิน โอเคครับเพื่อนๆแล้วไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตอาการอีกทีนะครับวันพฤหัสเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีครับ ครับสวัสดีครับ